สวัสดีครับ เกษตรแบบบ้านๆครับ ทุ่งกุลาสวนนาป่าผสม เฮ็ดสวนเฮ็ดนาแล้วก็ปลูกป่าครับ คำถามที่ถูกถามบ่อยที่สุดเลยครับ คือถามว่าปลูกป่าแล้วจะกินอะไรครับ ผมว่าปลูกป่านี่ มีประโยชน์หลายกว่าที่คิดนะครับ เพราะว่าการปลูกป่านี่สิให้ความอุดมสมบูรณ์ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับ ปลูกป่าแล้วอุดมสมบูรณ์จังไดครับ นี่ครับ ปลูกป่ามีความอุดมสมบูรณ์ คือใบไม้ที่หล่นลงมาก็จะเป็นปุ๋ยนะครับ เราก็จะปลูกดอกกระเจียวครับ อันนี้ต้นกลอยครับ กลอย กลอยครับ นี่กลอยนี่เป็นเครือครับ นี่ครับ กลอยนี่เป็นเครือขึ้นไปครับ นี่ยอดถึงพี้แล้วครับ นี่ครับ ยอดกลอยครับ นี่ครับ นี่มันหยังครับนี่ ให้ทายนะครับ <laughs> นี่ครับ มันก็ปลูกใส่กับต้นไม้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ดอกกระเจียวกำลังออกเลยครับ นี่ครับ ดอกกระเจียว ปลูกป่านี่ปลูกพืชที่พึ่งพาอยู่ในป่า มีหลายอย่างครับ เดี๋ยวเบิ่งฝั่งนี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นมัน อันนี้มันเลือดครับ นี่มันเลือด นี่ครับ หัวมัน นี่ครับ หัวมันเลือด นี่ต้นมันออกมาครับ เคยมีคนมาเที่ยวสวนผมนะครับ เขาบอกว่ามันนี้เป็นมันม่วง เขาบอกว่าเป็นมันม่วงครับ แต่อยู่นี่เอิ้นมันเลือดครับผม อันนี้ต้นผักติ้วครับ ตัวนี้เป็นต้นพะยุง ต้นพะยุงครับนี่ ต้นพะยุงปลูกได้ 7 ปีครับนี่ 7 ปีครับผม ต้นส่ำเสาบ้านนี่ครับ ต้นพะยุงครับ นี่ครับ อันนี้เป็นต้นยางนาครับ ต้นยางครับ ต้นยาง ต้นสะเดาครับ อันนี้ต้นพะยุงครับ ต้นพะยุง อันนี้ต้นสักครับ ต้นสักใบสิใหญ่เด้อครับนี่ ใบใหญ่ครับ ครับมาฟังนี่กัน ฟังนี่ครับ ตรงกลางผมก็จะปลูก ตรงกลางนี่ผมจะปลูกเป็น กระชาย ขมิ้น แล้วก็ข่าครับแต่ว่าข่าขุดออกไปแล้วครับผม นี่มันกำลังขึ้นเลยครับ นี่ครับ นี่ใบ นี่ก็เจียวอีกต้นนึงครับ มันตัวนี้ผมปลูกใส่ กับต้นหว้าครับนี่ ต้นหว้ามีข้อดี คือมดแดงสิมาอยู่หลายครับ ครับห้างหน่อยห้างใหญ่อยู่ข้างบนพูนครับ อันนี้ต้นยางครับต้นยาง นาครับปลูกได้7 ปีแล้วครับ นี่ครับ นี่ก็ดอกกระเจียวกันครับ นี่ครับ อันนี้ต้นแดงไม้แดง ไม้แดงเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ นี่ครับ ปลูกได้7 ปีแล้วครับอันนี้เป็นต้นเสาวรสครับผมปลูก ต้นเสาวรสใส่กับต้นแดงเลยครับ นี่ครับ นี่ ปลูกใส่นี่ครับยอดเสาวรส ปลูกให้ขึ้นไปเลยครับไปนัวอยู่ทั้งต้นแดงหมดแล้วครับ อันนี้เป็นต้นผักติ้วครับ ต้นผักติ้ว นี่ครับ กำลังแตกยอด กำลังแตกยอดครับ ต้นผักติ้วนี่ทางรู้สึกว่า เขาอยากให้มียอดอ่อนนะครับ เขาก็หูดใบแก่ทิ่มให้หมดเลยครับ หลังจากนั้นประมาณอาทิตย์กว่าๆก็ ยอดอ่อนก็สิแทงออกมาครับ วิธีเฮ็ดให้ต้นผักติ้วนี่ แทงยอดอ่อนก็คือการ หูดเอาใบแก่ทิ่มให้หมดเลยครับผม นี่ฝั่งนี้จะเป็นสระน้ำครับ เป็นบ่อเลี้ยงปลาครับผม เลี้ยงปลาธรรมชาติบ่ได้ปล่อยปลาอย่างนะครับ ปลาธรรมชาติ ปลาหน้าเฮานี่นะครับ นี่ฝั่งนี้ครับ อันนี้เป็นมันครับ มันเห็บครับ มันเห็บ หรือมันเหน็บนะครับนี่ครับ มาปลูกครับกำลังเกิดเลย นี่ครับฝนตกไหมครับ ฝนตกเพิ่งได้อาทิตย์หนึ่งครับ ถ้าเรียงลำดับการเกิดของพืชหัวนะครับ ที่ปลูกลงในนี้นะครับ ถ้าฝนตกใหม่นี่ สิ่งที่เกิดขึ้นแรกๆ เลยก็คือ ดอกกระเจียวครับ ถืกฝนใหม่นี่ ดอกกระเจียวสิเกิดก่อน แล้วก็มันก็สิเกิดตามมาครับ หลังจากนั้นขมิ้นก็สิเกิดขึ้นนะครับ กระชายนี่สิเกิดหลังครับ นี่ครับ ต้นไผ่ ไผ่ปลูกเข้าไปในป่าเลยครับ ไผ่นี่สามารถอยู่กับต้นพะยูง ต้นยางนา ต้นประดู่ อยู่ได้ครับ เพียงแต่ว่าเราต้องปลูกต้นไม้ก่อนประมาณ 5 ปีครับ หลังจากนั้นเราก็เอาไผ่มาปลูกใส่เลยครับ นี่ครับ ส่วนใดที่ใกล้น้ำเราก็ปลูกไผ่เสริมเลยครับ ผมว่าปลูกป่านี่มีประโยชน์หลายครับ เดี๋ยวสิขุดเบิ่งมันก้อนนี้ครับนี่ ว่าหัวสิใหญ่ส่ำใดครับนี่ มาเบิ่งไกลๆ เบิ่งครับนี่ นี่ อันนี้ถอดยอดขึ้นแล้วครับนี่ อันนี้หัวที่โผล่ดินขึ้นมา เดี๋ยวสิขุดเบิ่งว่าก้อนนี้นี่หัวใหญ่ปานใดครับ ฮากไม้หลายแฮง ฮากไม้หลายแฮง ต้องขุดแบบระมัดระวัง เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งว่า มันก้อนนี้นี่สิหัวใหญ่ปานใดครับ นี่ครับ นี่ครับ หัวมันเก่าเด้อครับนี่ หัวมันถ้าปีใดที่เฮาบ่ได้ขุด หัวเก่าก็สิเน่าครับนี่ หัวเก่าก็สิเน่าแล้วก็แทงหัวใหม่ลงไปใหม่ครับ โอ้ แทงหัวลงเลิกแฮง นี่ครับ นี่ครับ นี่หัวมันจะแทงลงไปจังซี่ครับ แทงลงไปครับ หัวมันจะแทงลงไปในดิน ลงไปเลิกๆ จังซี่ แล้วก็ออกข้าง แต่ว่าฮากของมันนี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นฮากของปีที่แล้ว ฮากของมันนี่สิหากินบนผิวดินนะครับ สิแทงฮากออกมานำผิวดิน แทงฮากไปไต่ใบไม้ กินอาหารจากปุ๋ยจากใบไม้นี่แหละครับ นี่ โอ้โห โอ้โห
แตก
ครับ แฉลบ
เดี๋ยวนั้นมันแตกเนี่ย
นั่น นี่ครับ
ขุดดินลงอีก เอาใบไม้ลงก็ขุดลงไป เสียบหัวมันลงไปอีก
ฮึบ ใส่อันไหนก่อน
ขุด
อ๋อ ขุด หมดแล้ว ในนี่หมดละ
พอขุดดินลงอีกแล้วก็เอา
อ๋อ
ปลูกใหม่ไหม มันสิงาม มันมีใบไม้หลาย กวาดใบไม้ใส่แล้วก็ปลูกลง
นี่ครับ
หัวใหญ่ หัวใหญ่
นี่ครับ
ไก่
มันก็นี่ก็มีหัวส่ำนี้ครับ
เอาเจาะเลย
อื้อหือ
ไก่โพด
ไก่แห้ง
ให้เห็นหน้าคนเป็นหยัง
เห็นหน้าคนตั้งแต่ เอาแต่หัวมัน นี่ครับ เอาหมดเหลือ
ปลูกป่ามีประโยชน์กว่าที่คิดครับผม